สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวย 1 คันนะครับ Toyota Vios นะครับ ตัวนี้รถปี 2005 ตัวท็อป Airbag ABS ราคาเปิดที่ 82,000 บาทนะครับ ใครสนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ รถอยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ สภาพสวยงามนะครับ พร้อมใช้ถ้าใครเน้นเอาหาไว้ใช้งานลองชมลองพิจารณาดูก่อนได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นนิยมในลำดับต้นๆนะครับสำหรับเครื่อง 1,500 เป็นรถประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ แล้วค่อนข้างจะดูแลง่ายนะครับ ไม่จุกจิก อะไหล่มีไม่แพงครับ ช่างเก่งมีเยอะ ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook ในส่วนของ Vios Club นะครับ มีทั้งการซ่อมบำรุงช่างที่ไหนเก่งอู่เก่งๆอยู่ตรงไหน ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลดูได้นะครับ ลองเช็คดูว่าใกล้บ้านเรามีช่างมีอู่หรือเปล่านะครับ จะได้ เผื่อไว้ยามฉุกเฉินได้นะครับ ใครมาทางรถมือสองก็ต้องเตรียมความพร้อมหาความรู้เพิ่มเติมครับสำหรับคันนี้นะครับก็สภาพสมบูรณ์นะครับ สีก็ถือว่ายังสวยอยู่ครับ ภายในก็มี เสียมีแตกบ้างครับ ก็เป็นเรื่องปกติของรถใช้งานนะครับ ใครเน้นเอาไปใช้งานลองโทรเจรจาสอบถามดูได้เลยนะครับ รถสวยครับสภาพสมบูรณ์นะครับ ลงแม็กของปีพวกปี 12 13 มาไว้ให้นะครับ ตัวนี้ก็ลองชมดูนะครับ สภาพภายในยังใช้งานได้ปกตินะครับ แต่มีอาจจะไม่สวยบ้างก็ ทำความเข้าใจกันไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ